ตอนนี้ผม stream อยู่ใน Twitch TV นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ไม่คิดจะบุก
พี่ไฟโอ้ยอะไรเนี่ย
ดูโลอะ <laughs> ดูโลอะ
โลแบบเบิ่ม
มันที่มันยังคุมปืนไม่อยู่เลย
เห็นโลยัง
มัน สวย
โอ้ยปิงปิงปิง
ไม่ต้องกลัวเมนของกันโคตรเยอะเลยไม่ต้องกลัว
แอดอยู่ฟอร์เทนอยู่ฟอร์เทนลองยออยู่
ตาย
สวยมากหน้าจอตัวหนึ่งหน้าจอตัวหนึ่งหน้าจอ
เอาดันหน้าจอดันแล้ว
ไม่มีคนดูหน้าจอ นั่นแหละนั่นแหละปืนอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอ็มบอทบ๊อบไว
เฮ้ย นั่นแหละ
บอกยาวเลย
ตายสองตัว
สวยพี่แจ็ค
ตายไปแล้ว
โต
เข้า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 
ตายมิละ ตาย
เอาอยู่ชิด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 
ตายยังตายยังตายลุก
ไปไป
ห้องเล็ก
เมน
เมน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 
เอา
กระโดดเข้าหน้าต่าง
นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่
โอ้ย
กูตาย
เฮ้ยเฮ้ย
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยคอนเทนต์ แค่นั้นแหละ <laughs> นี่ไง
เฮ้ย
คอนเทนต์เกิน
จึ๊กยิงกล้องไม่โดน ตายแล้ว
ตายได้กล้องได้ไอ้นี้ด้วย ได้ defuse ด้วย หลบเลยน้อง
ข้างล่างพี่โนแมสเจ็บละน่ามีแจ็คข้าวด้วยอีกตัว ดูกล้องให้ ตรงนี้มาตรงนี้มาตัวหนึ่ง เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย
ตาย
สวย อีกตัวหนึ่งพี่เสียงกล้อง
ที่เดิมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โนแมส หน้าประตูหน้าประตู
ไอ้แจ็ค
เสียงอยู่ใกล้นะเนี่ย หน้าตาย
สวย
ผมครับพี่ ตูม แตก ข้างบนข้างบน ข้างบนเยอะจัดเลย
เดี๋ยวไปช่วย เอ็ดตายได้ defuse
สวยครับสวย
โอเค
We got defuse.
ข้างล่าง
เฮ้ยตรงนี้เข้า
เช็ดเบาว่า
เฮ้ยตรงนี้เข้าไปแล้ว
พงพี่ยืนกันเนียนได้ ตายตายตาย
สวย
ที่มันเข้าไปเนียนหลังเพื่อนแล้วห้องเด็กเคลียร์ชั้นสองเคลียร์หมดแล้ว
What ทำไมเหมือน
ชั้น
บิ๊กทาวเวอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
คาเวล่าไวท์สแตร์ไวท์สแตร์คาเวล่าเจอแล้วเจอแล้วไวท์สแตร์ห้องเด็ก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 
กำลังไปเอา
คาเวล่าไม่ปิงคาเวล่าไม่ปิงคาเวล่าไม่ปิง
เขาไปตายแล้ว
nice one
ตายแล้วตายแล้วลงลงลงไปลงลงลง
เอ้ย
ลุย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 
อีบอมเบ
ถวายดวงใจถวายดวงใจ
อีบอมเบบอย
Thank you bro.
เออ smoke อยู่นี่ครับ smoke อยู่ขวา
แล้วครับ
ทางนี้เลย
เออเออ
ลุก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 
อ่า wake up
โอ้ยอยู่ในห้องนี้ครับสองตัวสองตัวเลยห้องนี้สองตัวห้องนี้ห้องนี้
อ้าว
เอตัวเอง I'm planting bro
คุณ น้อย
โอ้ย
ขออีกตัว
เอาหลับ
เฮ้ยผมมีลุกผมมีลุกรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย
หลับอีกแล้ว เอ้ย หลับไปทีละคนสองคน
เฮ้ยแฮกแฮกแฮกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมล้ม
report report
อ้าวแล้วทำไมนอนกองกับพื้นหมดเลยอะ
เออ
หลับหลับสบายดี
ยิงทำไมตั้งหลายเม็ดอะ กูให้เลยเม็ดเดียว
On Dragon. On Bang.
อ้าวกูเดินติดเหี้ยอะไรเนี่ย
ประตูฝั่งนู้นเลย เฮ้ยกล้อง
มันจะ drop แฮม
อุ้ยเข้ามาแล้วไอ้เชี่ย มัน
Last stop standing.
โอ้โหไม่ไหลเข้ามา
หลังเข้าเนาะ
ล็อกเหรอครับล็อกหลัง
เยอะจัด ไอ้ defuse นะ
ตาย ตาย
ยังไงล่ะไอ้สัตว์
โอ้
เบาลงไหม
เจาะบ้านไหนวะอ๋อเจาะบ้านนี้เจาะบ้านนี้
Nice kill, my man.
เข้าไวเข้าไวนะโซเฟีย
พี่ได้ defuse we got defuse we got defuse
Game room game room
Can someone come with me Game room เหรอ
Game room game room ใช่ใช่โซเฟีย
Games room. All right.
ตายโซเฟีย
ตาย
You still there?
Yeah, I got it.
Cool.
เฮ้ยข้างนอกปะ
Man, people keep trying to come up the garage ladder. It's insane.
มาแล้ว อะไร
Checking games. Laundry. Laundry.
แล้วไอ้เชี่ยนี้เล็งละตายดิสัตว์
Still laundry.
ตาย Dead dead.
Nice, that's him.
Give me last one. เคลียร์เคลียร์เคลียร์รถหน่อย
On Blackbeard. Last one's the other side. A side. Ayana, you want to get that ace or whatever? Hey, is that ace?
Maybe.
Wait, no, that's a 4K. No, that's a 4K.
คงมาเลย
โอ้เก็บสองสวย
แจ๊บ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งทอนล้มอ่ะทอนล้มอ่ะ
เอล่า เอล่า VP เอล่าไป VP แล้ว
ผมซ้ำให้เม็ดหนึ่งก่อนไป มันล้มแล้วเมื่อกี้มันเด้งเด้งบินไปไหนละ
ตาย เอาเฮ้ยพี่แจ็คไปนู่นแล้ว
โอเคเดี๋ยวทอนตายแล้วไป
ตัวท้าย
<laughs> หลอนอย่างนั้นอะ คือรีบไปไหนไม่รู้แล้ว
ล็อกให้พี่หน่อย
โอ้โห
โคตรเสียวเลย
ล็อกตาย
เออความแค้น
ดักขวาไว้พี่ดักซ้ายให้
กลับไปพี่
เวรย่อมระงับด้วยการ
จองเวร
ในการจองเวียนใช่
นะครับด้วยระเบิดอัดมา
อะโคเรียมเอาอะโคเรียมเข้าครับอะโคเรียมเข้า
อุ้ยมีใจเกิน
ไปตายช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยตาช่วยพี่หน่อย ว้าสาว
หือเลยแอดซีด
สาว
ไอ้เหี้ยรีเวิร์สไปรีเวิร์สไป